รถสามล้ออเนกประสงค์ ประกอบด้วยความพิถีพิถันใส่ใจทุกขั้นตอนการผลิตด้วยช่างชำนาญการมืออาชีพ กระบอกโช้คหน้าใหญ่ซับแรงกระแทกได้อย่างนิ่มนวล มาพร้อมแผ่นบังคับคล่องตัวทุกการขับขี่ ยางหน้าและหลังใหญ่ บรรทุกปลอดภัยทุกเส้นทาง แบตเตอรี่แบบแห้งบำรุงรักษาง่าย เรือนไม้สไตล์สปอร์ตเหนือระดับล้ำสมัย ไฟหน้าดวงใหญ่สว่างและสัญญาณไฟเตือนที่เห็นได้ชัดในระยะไกล สะดวกสบายด้วยสตาร์ทมือ ถังน้ำมันดีไซน์ทรงสปอร์ตจุน้ำมันขับได้ไกลอย่างต่อเนื่อง เบาะหนังนั่งนุ่มสบายทุกการขับขี่ เครื่องยนต์ดีเซล 460 ซีซี ประหยัดแรงดีดูแลรักษาง่าย 8 เกียร์เดินหน้า 2 เกียร์ถอยหลัง ห้องเกียร์ทำมาจากวัสดุแข็งแกร่งเป็นพิเศษ กระบอกไฮดรอลิกใหญ่ทรงพลังยกได้ 3 ระดับ ระบบรองรับน้ำหนักด้วยแหนบบรรทุกได้มากกว่าและทรงตัวดีเยี่ยม ขับเคลื่อนด้วยเฟืองท้ายแข็งแกร่งทุกการใช้งาน แชสซีทำด้วยเหล็กหนาพิเศษลุยทุกงานบรรทุกหนักแค่ไหนก็ไปถึง ดัมเบรกหลังใหญ่เบรกหยุดได้ทันใจ กระบะท้ายเปิดได้ 3 ทิศทาง ขนย้ายคล่องตัวสะดวกสบาย บังลมคู่หน้าสวยโฉบเฉี่ยวสะดุดตา ปั๊มไฮดรอลิกแรงดันสูงยกดัมได้ไวงานเสร็จเร็วต้องสยามรถสามล้อ